เตาพลังแดด อันนี้เราก็ ทำการทดสอบนะครับตัวที่2ก็ขาตั้งก็สวยงามมาตรฐาน แดงอึงชึง ก็จะมี ขดลวดนะครับแล้วก็รองด้วยตะแกรงเหล็กอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ตัวเนี้ย นะครับตะแกรงเหล็กชั้นบนสุดเนี่ย ขอวางก่อน ตะแกรงเหล็กชั้นบนสุดเนี่ยก็คือ หม้อขนาดเล็กก็วางได้นะครับเพื่อจะได้ไม่ไปทับที่ขดลวด ถ้าหม้อขนาดใหญ่มันก็จะมาชนขอบตัวนี้ สบายๆยิ่งนั่งใกล้ลวดเท่าไหร่ความร้อนยิ่งแผ่ขึ้นมาสูง นี่ครับเราก็ แง้มดูนี่เห็นไหมมันก็จะแนบสนิท สวยงาม แล้วก็เปิดปิดง่ายแค่มือเดียวปิด ไม่มีอาร์คครับไม่มีแช่ ไม่มีตุลุงตุงแช่ ตอนนี้ก็ควันเริ่มฉุยแล้วเห็นไหม ฉุยแล้ว หลังจากเสร็จการใช้งานนะครับ เราก็ปิดตัวนี้ก่อน นะอันนี้ออฟ แล้วก็ยกคัทเอาท์ลงเป็นการจบ มั่นใจว่าไม่มีไฟ ไปค้างที่เตาอย่างนี้เห็นไหมฮะ สาย 2.5 เราก็มั่นใจแล้ว สายพวกนี้ก็หุ้มด้วยฉนวนกันความร้อนหมด นะครับหุ้มฉนวนกันความร้อนติดเทปพันละลาย เพราะนั้น ตัดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแกงหก นะน้ำฟดลงไปโดนไม่ต้องห่วง มาตรฐานเหรอมอก.ไม่ยอมรับครับ